สวัสดีค่ะ วันนี้สำนักงานเกษตรอำเภอวังม่วงนะคะ จะมาขอประชาสัมพันธ์ เกี่ยวกับเรื่องการจัดการความเสี่ยงน้ำท่วมนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ ข้อมูลพื้นฐานด้านการเกษตรอำเภอวังม่วงนะคะ มีพืชหลักๆนะคะ ก็คือ อ้อย ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ มันสำปะหลัง ข้าวนะคะ ในพืชหลักนะคะ อ้อยมีพื้นที่ปลูก 2,693 ไร่ มีจำนวนเกษตรกร 435 ครัวเรือน ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มีพื้นที่ปลูก 14,046 ไร่ มีจำนวนเกษตรกร 558 ครัวเรือน มันสำปะหลังมีพื้นที่ปลูก 14,046 ไร่ จำนวนครัวเรือนเกษตรกร 519 ครัวเรือน และข้าวมีพื้นที่ปลูก 59 ไร่ จำนวนเกษตรกร 10 ครัวเรือนนะคะ พื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมซ้ำซากในอำเภอวังม่วง ตำบลวังม่วง มีพื้นที่เสี่ยงจำนวน 17 หมู่บ้าน เป็นพืชไร่ พื้นที่ 1,499 ไร่ ตำบลคำพานจำนวน 9 หมู่บ้าน พื้นที่เสี่ยง พืชไร่จำนวน 257 ไร่ นาข้าวจำนวน 28 ไร่ ไม้ยืนต้นไม้ผลจำนวน 4 ไร่ และตำบลแสลงพันจำนวน 5 หมู่บ้าน พื้นที่นาข้าวจำนวน 2 ไร่ พืชไร่จำนวน 418 ไร่ เมื่อเรารู้แล้วว่าพื้นที่ของเราเสี่ยงน้ำท่วมหรือไม่นะคะ ต่อมาเราก็ต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับการจัดการความเสี่ยงน้ำท่วมนะคะ ตามหลัก 4 5 3 ค่ะ 4 หลักจัดการน้ำท่วม 1. ระยะลดผลกระทบ ป้องกันความเสียหายล่วงหน้า เพื่อลดความเสี่ยงให้ได้มากที่สุดก่อนที่จะเกิดภัยพิบัติ เช่น วางผังแปลง สร้างโครงสร้างป้องกัน เลือกพันธุ์และฤดูปลูก และวางแผนพื้นที่เสี่ยง 2. ระยะเตรียมความพร้อม เตรียมตัวก่อนภัยมาถึง เพื่อลดการสูญเสียฉับพลัน เตรียมพร้อมรับมือภัยอย่างมีประสิทธิภาพ เช่น ติดตามข้อมูลความเสี่ยงและเฝ้าระวังการแจ้งเตือนล่วงหน้า การเก็บผลผลิตล่วงหน้า การเตรียมเครื่องสูบน้ำ การย้ายต้นกล้าหรือพันธุ์พืช 3. ระยะตอบสนอง บรรเทาผลกระทบในระยะวิกฤต เพื่อลดความเสี่ยงระหว่างน้ำท่วม และรักษาชีวิตพืชเท่าที่ทำได้ เช่น การเร่งระบายน้ำ การเติมอากาศให้ราก การป้องกันโรคพืช และช่วยเหลือฉุกเฉิน 4. ระยะฟื้นฟู ฟื้นฟูการผลิตให้กลับมาเร็วที่สุด เพื่อทำให้เกษตรกรกลับมาผลิตได้เร็ว และมีรายได้หมุนเวียนทันทีหลังน้ำลด ตัวอย่างเช่น ฟื้นดิน ฟื้นพืช ตากดินปรับค่าดินเติมปุ๋ยเพื่อป้องกันรากเน่า สนับสนุนพันธุ์พืช โดยการแจกกล้าเมล็ดพันธุ์ดี เพื่อปลูกซ่อมหรือปลูกรอบใหม่ จุดเปราะบางของพืช พืชไร่ได้แก่ ข้าวโพด อ้อย มันสำปะหลัง ซึ่งเป็นพืชหลักเศรษฐกิจของอำเภอวังม่วง ซึ่งมีจุดเปราะบางก็คือ ระบบรากนั้นไม่ทนต่อน้ำท่วม จุดเปราะบางข้าว ระบบรากน้ำท่วมขัง และรากขาดออกซิเจน เมื่อน้ำท่วมขัง 2-3 วันทำให้ต้นข้าวเสียหาย จุดเปราะบางไม้ผล ไม้ผลอ่อนไหวต่อน้ำท่วมสูง หากน้ำท่วมขัง 2-3 วัน จะทำให้รากขาดออกซิเจน และพืชไม่สามารถเจริญเติบโตได้